สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับ ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่ชมคลิปวิดีโอ อี พี นี้อยู่นะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ เหรียญคณาจารย์ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือเหรียญของหลวงปู่บุญมา ฐิตเปโม วัดป่าบ้านโนนทันนะครับผมหรือที่รู้จักกันในนามของ วัดสิริสาลวันนะครับผมบ้านโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ นี่ฮะด้านหลังบางคนเรียกว่าเหรียญเสือย่องนะครับผม แต่ว่าโดยมากแล้วเขาก็จะเรียกกันโดยทั่วไปว่าเหรียญแปดเหลี่ยมอุดมลาภนะครับสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับผมผ่านมาแล้วยี่สิบกว่าปีนะครับ รูปแบบของเหรียญก็ สวยงามนะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดนะครับผมหน้าที่จะเป็นปีที่ หลวงปู่บุญมาท่านเมตตาให้กับศิษย์ สร้างเป็นวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆมากที่สุดนะครับผมเพราะว่า เหรียญต่างๆเท่าที่พลิกด้านหลังดูนะครับผมก็จะปรากฏเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นส่วนใหญ่นะครับผมเนื่องจากทางวัดมีการจัดสร้างพระอุโบสถนะครับผมในวาระนี้เองนะครับผมหลวงปู่ก็เลย เมตตาให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับผมได้สร้างแล้วก็เพื่อที่จะเป็นที่ระลึกในการ ฉลองพระอุโบสถใหม่ของทางวัดด้วยนะครับผมอันนี้ เป็นการคาดเดาส่วนตัวนะครับผมอาจจะ ไม่ได้เป็นแบบที่ผมว่าก็ได้นะครับผมเพราะว่าเหรียญที่ระบุไว้ด้านหลังนี้ก็เขียนเป็นข้อความแตกต่างกันไปนะครับผม นี่ฮะ เหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็เป็นเหรียญทรงแปดเหลี่ยมนะครับแล้วก็มี รูปของหลวงปู่บุญมานะครับผมประดิษฐานไว้ ตรงกลางนะครับผมตัวหนังสือเขียนว่าหลวงปู่บุญมาทิฏฐเปโมนะครับผม เป็นรูปหลวงปู่นั่ง สมาธินะครับผม ส่วนด้านหลังบางคนที่ผมบอกไว้ว่าเป็น บอกว่าเป็นเหรียญเสือย่องนะครับผมน่าจะเป็นลักษณะอากัปกิริยาของเสือที่อยู่ด้านหลังนะครับผม เหรียญของหลวงปู่บุญมาหลายเหรียญนะครับผมมีการสร้างเป็นรูปของเสือนะครับผมเนื่องจากหลวงปู่เกิดปีขานนะครับ แล้วก็ข้อความหลังเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเขียนว่าอุดมลาภนะครับเนี่ยเขาถึงเรียกว่าเหรียญแปดเหลี่ยมอุดมลาภแต่จริงๆแล้วก็จะมีสร้อยต่อไปอีกนะครับผม อุดมลาภยศสรรเสริญ บารมีนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นายตำรวจนายทหารเนี่ยชอบมากนะครับผมเพราะเป็นคำที่เป็นสิริมงคลนะครับผมถ้ามีไว้ในครอบครองแล้วก็ รู้สึกพลังบวกเกี่ยวกับเรื่องของ ยศตำแหน่งนะครับผมการเลื่อนขั้นต่างๆนะครับผมข้าราชการจะชอบเป็นพิเศษนะครับผม แล้วก็ศักราชที่สร้างนะครับผมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ วัดสิริสาลวัน อุดรธานี ปัจจุบันนี้อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมตรงนี้อาจจะมีต่อโค้ดไว้เป็นรูปออ่างในวงกลมนะครับผม เป็นเหรียญที่มีโค้ดตอกนะครับผมเหรียญนี้ผมได้มาจาก ครูบา พระอาจารย์นะครับผมที่อยู่วัดสิริสารวันนะครับผมที่ โดยตรงนะครับผมก็เลย ขออนุญาตนำมารีวิวนะครับผมเป็นเหรียญที่ท่านได้มอบให้นะครับผมที่ผมไปทำบุญนะครับผม พระอาจารย์ท่านก็มอบ ผมก็นำมา รีวิวนะครับผมเพื่อเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์เหรียญรุ่นนี้ในปัจจุบันนี้ ก็ จัดอยู่ในเหรียญที่ไม่ได้ นิยมมากเท่าไหร่นะครับผมก็ถือได้ว่า ในส่วนท้องถิ่นนี้ก็ สอดแสวงหากันอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่านอกเขตออกไปในโดยมากก็ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็จะเป็น เหรียญรุ่นแรกนะครับผม นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งในจำนวน หลายๆรุ่นนะครับผมไว้ใน อี พี หน้านะครับผมถ้ามีเหรียญรุ่นใหม่ เหรียญรุ่นแปลกๆนะครับผมก็จะนำมา รีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆเพื่อเป็นการเผยแผ่กิตติคุณบุรพาจารย์ไปในตัวครับผม สำหรับในคลิปนี้ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขาดตกบกพร่องประการใดต้องกราบอภัยไว้ด้วยครับสวัสดีครับ